สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆนี่มาพบกับมิสเตอร์สมายอีกเช่นเคยนะครับในหมากรุก playok นะครับผม วันนี้นะครับผมมาชมกันนะครับผมเมื่อหมากมันสูสีกันนะครับต่างคนต่างก็ไม่อยากที่จะแพ้นะครับผมก็มักจะใช้ หน้าเบี้ยนะครับเป็นกำแพงป้องกันอย่างแน่นหนานะครับผมในที่นี้ก็ต่างคนต่างใช้เบี้ยก้ามปูนะครับชนกันนะครับก้ามปูชนก้ามปูจะเป็นอย่างไรให้เราสังเกตดูนะครับว่า ข้อหนึ่งนะครับผมขาวนะครับ แก้หมากอย่างไรนะครับผมแล้วก็ให้ไม่ตันทะลุทะลวงได้นะครับผม ข้อสองขาวจัดการไม่ให้ดำโต้กลับได้อย่างไรนะครับผมข้อสาม จุดจบนะครับใครชนะนะครับผมสรุปออกมาแล้วครับและ ใช้หมากตัวไหนนะครับเป็นตัวนำให้กำชัยชนะได้นะครับผมก็รบกวนพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับไปชมกันเลยครับ เอาละครับผมอาจารย์ขาวกับอาจารย์ดำนะครับผมเรียกกันง่ายๆนะครับนี่ระดับอาจารย์ทั้งคู่นะครับขาวขึ้นไปเป็นเบี้ยสูงเลยครับผมเอาดำก็โต้กลับมาครับผม เอาละขาวเสริมเม็ดเข้าไปนะครับผม ดูกัน แล้วก็ขึ้นม้าเลยครับไปขู่ไว้เลยครับ ตอนนี้ดำเป็นม้าเทียมนะครับผมมาดูว่าอาจารย์ขาวจะใช้ ม้าอะไรนะครับ ตอนนี้ก็ใช้เบี้ยนะครับผม เป็นกำแพงนะครับปูกันมาใหญ่เลยครับปูเบี้ยขึ้นมานะครับผม ขาวขึ้นโคนหนุนเข้าไปนะครับ ตอนนี้ดำหา บ้านให้ขุนนะครับ เราจะเห็นนะชอบมาอยู่กันตรงนี้นะครับผมตรงชอเจ็ดนี่นะครับ เรามาดูว่า จะอยู่ได้หรือเปล่านะครับผมคราวนี้ปูขึ้นมานะครับผม ทำท่าจะเป็นเบี้ยก้ามปูอ่าเป็นเบี้ยก้ามปูจริงๆด้วยนะครับผมก้ามปูชนก้ามปูนะครับผมสามชั้นเลยนะครับผมนี่ดูที่อ่าเรามาดูว่า อ่าใครจะพังก่อนกันนะครับเพื่อกันหมากให้หนาแน่นนะครับผมเล่นก้ามปูชนก้ามปูเลยครับ อาจารย์ขาวโยกม้าขึ้นไปขู่ไว้เลยนะครับผม อาจารย์ดำ เอาเรือขึ้นมาตรงกลางนะครับกลางกระดาน กดหน้าขุนขาวไว้นะครับอ่านี้ เปิดมาแล้วครับผม ฝ่ายขาวก็โยกเรือมาทางนี้นะครับตรงคอหนึ่งนี่นะครับ เอาละครับ อ่าเปลี่ยนก้ามปูเต็มรูปแบบนะครับนี่ทั้งคู่เลยนะครับดูจะทำลายกันอย่างไรนะครับผม อ่านี่เอาม้ามาคูด้วยนะครับดำเอาม้ามาคูเหมือนกันเอาละครับ ดูว่าใครจะเพลียงพล้ำก่อนกัน เดี๋ยวพี่น้องลองดูกันให้ดีนะครับนี่เป็นกรณีศึกษานะครับผมพี่น้อง อ่าต่างคนต่างดันเบี้ยก้ามปูขึ้นมา เรามาดูดำจะทำยังไงต่อ ดำจะทำยังไงต่อนะครับมาดูกันว่า เอาละครับ อ่า เอาเบี้ยมาคู่เอา เรือมาคู่เลยนะครับผม อ่า ดูกันอ่าโยกขุนขึ้นไปเอาละครับขาวได้ทีนะครับผม มีแผนอะไรหรือเปล่าตรงนี้นะครับผม นี่เอาม้าขึ้นไปนะครับนี่คนเขาดำเอาคนกินเอาม้าขึ้นไปเลย อ่าเอาขุนขึ้นมาช่วยตรงกลางตรงนี้นะครับดูที่จะเป็นอย่างไรนะครับผม อ่า เอาละครับ ดำจะทำยังไงอ่าดำเอามาเอาคูณอ่าตรงนี้เสร็จเลยครับผมนี่ ขาวได้ทีนะโยกม้าไปกด กินทั้งเรือทั้งโคนแล้วครับ คือเรือเสร็จเป็นหนึ่งตัวเอาแล้วครับทีนี้จะทำยังไงต่อครับผม ขาวเริ่มเป็นต่อแล้วนะครับผม ส่งโคนขึ้นไปหนุนเข้าไปอีกนะครับผม นี่ ดูกันดำจะทำจะแก้หมากยังไงนะครับ ขาวจะซ้อนเรือหรือเปล่า เรามาดูกัน เอาละครับ ดูกันว่าจะเป็นยังไง ดูกันจะเป็นยังไงกันต่อนะครับผม เอาละเอาละครับผมตอนนี้ดำชักคิดหนักนะครับผม โยกเรือมาตรงนี้นะครับผมตอนนี้ดำเหลือเรืออยู่ตัวเดียวนะครับ เรือลำเดียวนะครับดูว่า ขาวจะทะลุทะลวงอย่างไร ขาวจะทำยังไงต่อตอนนี้ อ่าโยกม้าหมายจะขึ้นริมนะครับผม แต่ จานขาวรู้ทันนี่ โยกโคนขึ้นไปแลกโคนกันไปนะครับผม ดำชักหมดตานะครับผมนี่ไม่มีทางตัวไหนจะเดินเลยพี่น้องลองสังเกตดูนะครับ จับตัวไหนก็ลำบากนะครับผมแบบนี้ ถูก จานขาวล็อกตาไว้หมดเลยนะครับนี่ซ้อนเรือแล้วครับอ้าวตรงนี้เม็ดอ้าวเม็ดฟรีแล้วหนึ่งตัวนะครับผมดูที่ว่าจะเป็นอย่างไร อ่า จานดำจะแก้อย่างไรนะครับหมากแบบนี้ เรามาดูกัน จะแก้ยังไงให้มัน ไม่เสียเปรียบมากนักนะครับตอนนี้เริ่มเพลียงพล้ำแล้วนะครับผม จานดำคิดหนักแล้วครับ จะเอายังไงกันต่อ เอาม้ามากินโคนนะครับตัดตัวให้เหลือน้อยที่สุดนะครับผมเผื่อจะ มีช่องทางแก้ไขได้นะครับผม ก็กินกันไปนะครับผม อ่า ตอนนี้ก็ยังคิดหนักอยู่เหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่า ไม่รู้จะเดินตัวไหนอ่าโยกขุน ออกจากตากดก่อน ขาวก็โยกเรือมานี่นะครับผมโยกเรือมาทำทางแค่นิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับผมรอทีอยู่นะครับรอทีให้ ให้ อาจารย์ดำเพียงพล้ำนะครับผม เรามาดูกันว่า ขาวจะขึ้นอย่างไรจะเอาเรือไปคู่ได้ไหมเอาเรือคู่ก็ไม่ได้นะครับเพราะว่า ดำสามารถ ถอยโคนไปกินเรือได้นะถ้าเกิดก็เกิดเอาเรือไปคู่นะครับ อ่ากินเม็ดไปก่อนนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เบี้ย ตรงคอหกก็จะฟรีนะครับผมเบี้ยดำคอหกนะครับผม ก็จะฟรี อ่าเห็นไหม ตอนนี้ก็ค่อยๆรูดสะเดานะครับผมรูดสะเดาน้ำปลาหวานเบี้ยดำคอหกก็ หมดตัวผูกนะครับ ขาวดำไม่รู้จะทำยังไงก็ กินเบี้ยเข้าไปแล้วนะครับผมตอนนี้จะทำยังไงต่อเอาแล้วครับ โยกมาแบบนี้นี่นะครับกินเข้าไปเลยเอาละครับ ดำไม่สามารถ ใช้ เม็ดผูกได้นะครับใช้โคนกินได้นะเอาโคนมากิน หวังกินเรือแต่โดนม้ารุกฆาตครับผมแล้วก็ลุกตรงนี้จนไปเลยนะครับผมพี่น้องนี่เห็นไหมครับ ขาว เล่นม้วนเดียวจบเลย อ่าเรามาดูกัน ตาต่อไปนะครับผมอ่าตาต่อไปเรามาดูกันว่าตรงนี้ดำจะแก้อย่างไรนะครับผมอ่าขึ้นกันมาแล้วอย่างว่องไวนะครับผมรวดเร็ว ไม่ต้องชักช้ากันแล้วครับผม มือระดับนี้แล้วนะครับ อ่า ครับผมนี่ อ้าวตอนนี้ขาวม้าเทียมม้าเทียมเจอม้าเทียมนะครับดูซิครับจะเป็นอย่างไรนะครับผมอ่านี่แบบม้าเทียมมาตรฐานเลยนะครับผมโคนคู่เม็ดนะครับผม อ่าฝ่ายดำจะเล่นม้าอ่าม้าสลับนะครับม้าเทียมเป็นสลับมาทางนี้ อ่าขึ้นกันมานะครับค่อยๆขึ้นกันมา ขาวไม่รีรอชักช้ากินเบี้ยกลางกระดานเลยครับผม เป็นเบี้ยลูกเต๋าก็กินกันไปนะครับผมตอนนี้แลกกันสนั่นหวั่นไหวนะครับ เอาเม็ดกินเข้าไปตอนนี้เบี้ยทั้งสอง โล่งหมดแล้วนะครับตรงกลางกระดาน จานขาวเอาม้าขึ้นไปคูเลยครับผมนี่ แต่จะกินอะไรก็ไม่ได้นะครับเพราะว่า ดำก็ยังผูกกันหนาแน่นอยู่นะครับยังเหนียวแน่นอยู่ เรามาดูกันว่าจะทำยังไงกันต่ออ่า ตอนนี้จานขาวดึงเรือมานะครับ มาคุม กลางกระดานไว้ก่อนนะครับดำก็กดหน้าขุนไว้ หน้าขุนขาวนะครับผมแถวคอนะครับ จานขาวไม่กลัวด้วยนะครับผมขึ้นเรือไปกินม้าเลยนี่แล้วก็เอาม้าขึ้นมาคุมโคนไว้ก่อน นะครับอ่า ดำก็ไม่สนก็เอาแล้วก็แลกเป็นแลกกันนี่ แต่ก็คือใช้ม้าคุมไว้แล้วนะครับก็เอาม้ากินกันไปนะครับแลกโคนกันไป ต่ออีกจานดำมาต่อเม็ดอีกนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะกินเม็ดเข้าไปครับผมเอา เอาละครับต่างคนต่างกินแล้วครับผมตอนนี้ เกมนี้คือแลกกัน อย่าง มันนะครับผมนี่ จานขาวใช้ตรงนี้เห็นอะไรไหมครับ ม้าจะฟรีนะครับผมม้า เพราะว่าเอาม้าขึ้นมาบังอย่างนี้ก็โดนเบี้ยทิ่มนะครับ นี่ ม้าตัวนี้ท่าทางจะเรียบร้อยนะครับผมเอาตัวไหนกันก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่า จานขาวใช้เหลือนี่ยังไม่กินนะครับผมลุกคาดเข้าไปเลยนี่ครับผม เอาละครับตอนนี้จะทำยังไงกันต่อ อ่าจานดำ จะแก้ไขสถานการณ์ยังไงนะครับเรือถูกจับอยู่นะครับผมลูกคาดอยู่ขุนต้องหนีอย่างเดียวนะครับผมกินม้าเข้าไปนะครับ จานดำต้องแก้ไขสถานการณ์นะครับผมเพราะเรือทั้งคู่อ่ากินเรือเข้าไปก่อนหนึ่งตัวนะครับ ก็กินกันไปนะครับผมเรือยังรอดอยู่นะครับผมตอนนี้ ขาวเป็นต่อคนหนึ่งตัวแล้วนะครับ มาจับม้าแบบนี้ก็เอาเรือไปผูก แถมลูกอีกต่างหากนะครับ กินเบี้ยอีกต่างหากนะครับผมอ้าว เอาแล้วครับดำหนีไปนู่นแล้วนะครับผม เรามาดูกันว่าขาวจะเผด็จศึกได้หรือเปล่านะครับ ใช้ วิธีไหนเผด็จศึก อ่าลูกแบบนี้นะครับผมอ่า พี่น้องเห็นตาตาจนไหมครับผม อ่าจนเลยครับผมนี่ไม่ว่า ขุนดำจะหนีไปทางไหนก็โดนลูกจนหมดนะครับผมอ่าก็จบกันไปนะครับขอบพระคุณพี่น้องมากนะครับสวัสดีครับ